Audio Jungle. Audio Jungle.
ยั่วกันเล็กน้อยกระต่ายกระเต่า เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ไปแล้วโอ้สีส้ม
เอาละฮะตอนนี้ปัดโถไปแล้วครับซูเปอร์แมนสีส้ม
นะ
ตายแล้วตายแล้วครับสีแดงสู้สู้สีแดง
สีเขียวอย่าแพ้นะสีเขียวอย่าแพ้ไป
นี่
เร็วเร็วสีแดงครับเร็ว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 ค่ะของแท้ครับของแท้
แล้ว นะ ลาบคว่ำลาบคว่ำลาบคว่ำกำลังอยู่เข้าใจแล้วเอาละสีแดง
ลาบความน่ะ ป้าสีแดงไปแล้วครับ
สีแดงกินเรียบนะครับ
เอ๊
สีแดงสู้
เปิดมากน้ำแข็งนะนี่นะ สีเขียวยังไง1,000 บาท 1,000 บาท
เสียแดงสีแดงสู้เพื่อน้ำแข็งหนึ่งลัง
สีส้มสอนอใจเย็นครับสอนอ
เอาละฮะตอนนี้สีแดง
ไว้ค่ะไว้ตอนนี้
สีแดงเอาเข้าไปลูก
มันอยากตอนทอนเนี่ยตอนน่าจะทอนง่ายง่ายไปแล้วอันนี้ใครเอ่ยน้องโลก
นั่นแหละสี
เดี๋ยวรถมาด้วยกันนะน้องใจเย็นใจเย็น
ทองพิษเดียวระวังอ่ะ
พอสีแดงนะ
แล้วครับสีแดงสีแดงติดติดสีแดงติดติด
เอาสีแดงสีแดงสีแดง
สีแดงพลนคร
สีเขียวไว้หน่อยสีเขียว
สีแดงพลนครเอาเข้าไป
สีแดงพลนคร
เขียวก็ใสเขียวก็ใส
แดงแดงแดง
ได
เฮ้
้
สีแดงไปอีกแล้ว
ประการมาแล้วนะฮะ
ไม่ครับพอดีเห็นสีส้มเนี่ยยังหากางเกง ยังประจ้างเรียกอยู่
เดี๋ยวกัน
ไม่รู้ว่าไหนข้างหน้าหลัง
น้องเอ๋ยังหาหูกางเกงมาป้านยังกะ
เดี๋ยวยังหาหูเสียมป้าก็แหละ สีแดงคนนี้วาง ไป
ไปแล้ว
เย้
เอาละเธ
น้องกวา
ไปแล้ว
ง
อ
สีแดงนำไปแล้ว
นี่
ไปแล้
สี
ครับสีแดงนำไปแล้ว
วสีเขียวสีเขียว
สีเขียวอย่ายอมแพ้นะครับกอบกู้หน่อย
เอาแล้วมาแล้วลูก
ผมเชียร์คน
ไปแล้วสี
มาแล้ว
นี้เป็น
เขียว
ไป
พิเศษครับ
สีเขียวไปแล้ว
แล้วสีเขียว
ผมเชียร์คนนี้เป็นพิเศษครับ
1,000 บาทลูก 1,000 บาทร้องกวาง
โอ้โห
น้องกวาง
ไป
ร้องกวาง
มาแล้วครับน้องกวางสีเขียวมาแล้ว
ไว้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 ลูกไปอาทอนเป็นบ้วงไว้ไปแล
สีแดง้สีแดง
วไปแล้ว
สีเขียวสีเขียวแน่นอนครับสีเขียวของแท้
สีเขียวไม่ต้องรีบ
ผู้ชายไม่ได้ได้
สีเขียวกระจายลูก
สีแดงสีแดง
ผู้หญิงนี่แหละครับเร็ว
กระจายแล้วสีเขียวแล้วลุกเลยลุกไป
เร็วๆสีแดงไปแล้วหมอ เอ้
โอ้โห
โอ้เน้นสวยงาม
สีแดงนี่คือวิ่งสวยงามมากเลยค่ะสีแดงนี่คือ
ไม่สีแดงเราเน้นประเภทสวยงาม
ยังกับแคทวอล์กเลยอ่ะ
ภาคไม่ไปนะครับเน้น
ไป ไป
ไป
สวยงาม
ลงไป
ไป
นี่ล่ะคนกับไปเอางามกับน้ำวิ่งกับหม้อนี่แน่
โอ้แน่นอนกันนักวิ่งสีแดงงามกะ
อุ้ยลองขวางนี่นะ ไปละลูกเฮ้
งามงามอยู่ทั้งคนน่ะ เอ้ สีแดงเร็ว
มาละ ใจเร็วๆลูกไปอย่าลุกไปแล้ว
เร็วๆครับผมยังเชียร์สีเขียวดีกว่าครับ
เร็วสีแดงเร็ว
สีเขียว
สีเขียวสู้ๆเอาสีเขียวสู้ๆครับ
ตอนนี้ เอา ตัดสินไม้สุดท้ายแล้วลูกแล้วไปเลยสีเขียว
เอาเร็ว เร็วเร็ว อันนั้น
สีเขียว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 สี
ไปแล้ว
เ
เขียว
ตอนนี้เราได้ครูดีมาเป็นหมู่ละ ข้าเป็นเมืองขึ้นของเราละ
นะครับสีเขียวชนะไปแล้ว1 เหรียญทองแล้ว
มารับรางวัลที่พร้อมด้วยนะคะ
เขตเรายังเน้นเพื่อวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ
1,000 บา
ครับผม 4 รายการนี้
ท
วิ่งผลัดตามสามีนะครับตอนนี้สีแดงถ่ายรูปอยู่นะครับ เข้าที่ ระวัง ไป
ไปแล้วนะคะตอนนี้พอไข่ธนัทที่สุดนะ
โอ้
จับตาไม้สีนี่อุ้มตามบ่อยไหม
ตอนนี้สีแดงนำแล้วนะครับ
ไม้สีของสีแดงตอนนี้รถสี
อุ้มลูกตามหาสามีเนี่ยสงสัยสีแดงตามบ่อยนะครับ
แดงปันโต
สีส้มตามมานะครับตอนนี้
สีแดงไปแล้วครับตอนนี้
สีเขียวสู้หน่อยสีเขียวสู้หน่อย
อย่าให้มันแตกจากอากาศก็พอครับไปแล้วครับสีแดงสีแดงครับไปต่อแล้วครับ
อ๋อ สีแดงมันมีความถนัดเงินเป็นพิเศษ
โอ้โหสุดยอดครับสีแดงเนี่ย
ดู สีส้มจะแซงแล้วสีส้มจะแซงแล้วนะครับ
เร็ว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 สีเขียว
แดงสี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 แดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้คนนี้อุ้มบ่อยคนนี้อุ้มบ่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได
พลาดแล้ว
้
สีส้มสีส้มเย
สีแดง เอ้
้
ยินดีกับสีส้มด้วยครับชนะแล้วครับ
เกมนี้สีเขียวไม่ตามเพราะเป็นโสดไม่อุ้มตามใคร
นี่ ระวัง ไป
ไปแล้วนะคะวิ่งสามขาไป
นี่ครับโอ้โห เอาแล้วครับสีเขียวไป เอา เรียบร้อยนี่แหละสีส้ม
สีเขียวที่สองสีแดงที่กระบวนหน้า
โอ้โห
ใจเย็นๆครับใจเย็นสีแดงไม่ต้องรีบเพื่อนรออยู่
ใจเย็น
ขอสีแดงเรามาในทีมที่ว่าเราเดินคุยกันมีความสุขนะครับ
ถูกต้องนะ
ระวัง ไป
ไป
ไปแล้ว
แล้วครับ นี่โอ้โห
สีแดงโอ้
โอ้โหไปแล้วครับ
โอ้
ระวังครับระวังระวังด้วยโอ้โห
นักกีฬา ใจเย็นมีการโจกกันด้วยนะตอนนี้
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ไม่อยู่ในกติกา
ไปแล้วฮะไปแล้วตอนนี้
ไปแล้วอ๋อสีเขียวไป
คุณโจจับต้องทนปราบโลนถีบไปแล้วครับ
สีเขียวไปแล้ว
สีแดงนำแล้วครับสีแดง
สีเขียว ไปแล้ว โอ้
อ๋อค่อยๆเรียกไปไปไปสีแดงครับ
สีแดงนั่นไปแล้วสีเขียวไปแล้วสีเขียว
สีส้มสู้สู้
สีแดงนำไปแล้ว
สีเขียวแล้ว
สีส้มสู้สู้เร็ว
สีแดง
ไปแล้วแล้วแล้ว
สอนอเข้าสอนอให้ไว
ผัดดาวแดงครับสู้ๆครับไปแล้วครับ
สีแดงสีแดงนำอยู่สีแดงนำอยู่
เตะตามแดงไปครับนี่สีแดง
ไปโอ้ รถจบกันขนาดมีความเดียวแต่ยังจบกัน โอ้โตโต
นี่ดูครับสีแดง
เข้าใจแล้วแล้ว
สีส้มอยู่แต่ในเมืองไม่เคยเล่นนะครับสีส้มอยู่แต่ในเมืองไม่เคยเล่น
ถูกต้องมาเปิดกินตัวแล้ว
จอดโอ้โหนี่ดูความผิวกันก่อนนะ
เอาละ
สีส้มอยู่แต่ในเมืองนะครับผอ.ไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับ
ไม่เคยเล่นเอาละพอร้องเซ็กสังกันใจแล้วแล้วก็ไปแล้วไปแล้ว
นี่ ดูสีแดงเราจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
ไป
จะเข้าได้นะครับเรียบร้อย
ครับ นี่
นี่
ไม่ต้องรีบ
สวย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 
สวยงาม
นี่สวยงามสวยงามนี่เอา
สวยสวยงามเอา เฮ้ย สีแดงอีกแล้วบุดวิดนะครับ
นั่นเนาะ บุดวิดบุดวิด
มัวแต่สวยงามอยู่นะครับเกือบสี
เปิ้นว่าจะได้กันชนะอีงามไว้ก่อน
สีเขียวเกือบเอาไปงับ
พร้อมนะฮะพร้อมนะครับเข้าที่
พร้อมแล้วผมจะจับเวลา
อย่าย่อลงไปย่อลงไป ระวังเอาจุ่มลงไปจุ่มลงไป ไป เอาแล้วครับเริ่มจับเวลาแล้วครับ2
2 นาทีนะครับ
นาทีต่อจากนี้นะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆบรรจงนะฮะค่อยๆหยิบ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดนะฮะ
ต้องใช้สมาธิสูงเลยนะครับคุณครูของเรามีสมาธิแน่นอนนะครับ
ตึง โอ้โหตอนนี้สีแดงนี่เหมือนจะเดินจงกรมเข้ามานะครับ
ครับครับ
สีส้มก็ค่อยๆเดินประคองมานะครับ
เราต้องดูปริมาณน้ำนะครับในขวดนะครับว่าสีไหนมากที่สุดนะครับแต่ให้ทั้งหมดทั้งมวลก็สร้างความสามัคคีกันนะครับ
ใช่ครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับไม่งั้นน้ำมันจะกระชอกออกจากช้อนนะฮะครับ ขอเสียงปรบมือกันนักกีฬาหน่อยเร็ว
ผ่านไปแล้ว1 นาที1 นาทีผ่านไปแล้วนะครับผม
1 นาทีผ่านไปแล้วนะครับอีกไม่กี่วิครับอีกไม่กี่วิ ตึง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 
ถ้าครบ2 นาทีเราจะหยุดเลยนะครับเราจะไม่ให้เติมน้ำอีกแล้วดูจากด้านบนเวทีแล้วนะครับให้ย่อยนะครับ
ไม่ใช่ย่อยนะไม่ใช่ย่อยสีแดงมองไม่เห็นครับลำโพงบังหมดเลยครับ
สีเขียวนี่อย่างที่ผมบอกนะครับจากมุกไข่นะครับสงสัยอยู่
10 วิสุดท้ายครับ
ครับผม 10 วิสุดท้าย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
หมดเวลา นะครับคณะกรรมการนำมาเทียบกันเลยนะครับว่าสีไหนปริมาณมากกว่ากัน
สีส้
สีส้ม
ม
สีแดงที่2แล้วก็สีเขียวที่3นะครับขอเสียงปรบมือ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา
เอาส่งเสียงมาส่งเสียงมาเอา สีแดงสีแดงสีแดง เอาโยกไปโยกอีกโยกไปโยกไปเอา
โอ้โหแต่ละคน
เตรียม เริ่มโยกไป โยกไป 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 เร็ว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 เออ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 โยกไป โยกไป เอาอีกเอาอีก เอออย่าล้มเออเออ
เอา
เออ
สีแดงสู้สี
สีแดง
สีเขียวพี่บ้องพี่บ้องพี่บ้องปักบุญไว้พี่บ้องปักบุญไว้
สีแดง เออ โยกโยก
สีแดงอีกเอาอีก
โยก โยก
เอา
เร็วเร็ว
เป็นคู่หยุดโลกเลยนะครับ
เออเออเออ
เย้ เป็นคู่หยุดโลกเลยนะครับในการนี้
โอ้ย ชายฉกรรจ์
โอเวอร์เลย
ถูกต้อง
นะครับ
เอาแล้วไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วเร็วแล้วสีเขียวต้องการเสียงเชียร์
โยกไป โยกโยกไป
พี่ลี่อะไรพี่ลี่อะไร
โยกไป
สู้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 เอา เอา
เย้
พี่ลี่เอา
สีเขียวสีเขียวเอาแล้ว
พี่ลี่เอา พี่ลี่เอาพี่ลี่เอา
โยกไป
พี่ลี่เอา
เอ้ยเอ้ย
พี่ลี่มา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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
กู้อีมากับไม้แต่เจ้าละ
เห็นไหมครับ ก็บอกแล้ว
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
สี่กล่องจากผู้ในการเล่า รับรางวัลจากท่านผู้ในการเลิศเรือของสี่ ขนาดนี้ ไปถึงแล้วก็
ก้อยก้อยก้อย
วางมือวางมือ
โอเคจบ
ข้าสมข้าเสริญคำพูดบางข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับสีแดง พี่สุริสันนะครับโอ้โห
สวยสวย
สวยครับ
ผู้โดยสารกระชากไปแล้วครับกอง
ผ่าแดงไปแล้ว
assist assist
หลังเรามี 3ตัวช่วยกันนะครับกองหน้าเขามี5ตัวตอนนี้นะครับ
โล่ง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 
โอ
เอา
โอ้
้
ใส่นะ
ปั่นเข้าไปแล้วครับ
ไข่นี่
คุณครู เลยนะ
กูอย่างนี้แล้วกัน
ยินไม่ได้
แต่รู้แค่ว่า
ลงไปนะครับ
สีส้มขอเปลี่ยนตัวนะคะ
สีส้มเปลี่ยนตัวครับตอนนี้ถอดกระโปรงไปแล้วนะครับ
แตกมือกันแล้ว
โกสายนครช่วยทางเขตด้วยนะครับ
สีเขียวนะคะช่วยเขตด้วยเนาะ
โอ้โห
ส่งให้ท่านนายกอย่าได้แย่งท่านนายกนะอ๋อแย่งจนได้นะครับ
ไม่ถึงเลยนะครับ
ผมว่าเราไปเคลียร์คนเดียวเลยอีกนาทีเดียวมีทดเวลาบาดเจ็บไหมครับ
อ๋อ ทด 2 นาที
มีครับมีครับมีครับท่านไหนอยากจะ
ทด
ทดเวลาบาดเจ็บ5
เปลี่ยนครับ
นาที
เชิญได้เลยครับมีตัวเปลี่ยนอีก3ท่าน4ท่านนะครับ
โอ้ย
เทคนิคไอ้อย่างนี่พี่
หลัง 2-4-4ครับเราเล่นหน้า4ตัวกลาง4 หลัง 2
มันเกมอะไร
เดี๋ยวพลนครจะเล่นอย่างนี้บ้างฮะ10 1 1 8นะครับ
เอาละครับเอาละครับ
พลนครสปอต เอาโอ้โห
โอ้ย
มันเป็นพุ่ง
ระวังระวัง
ครับลากไปแล้วเบอร์8ครับยังปั่นไม่ได้นะครับโอนไปแล้วครับยิงนะครับโอ้โหข้ามคานครับ น่าจะยิงประมาณ2
ครู่หลังจากฟุตบอลเสร็จ
ถ่วงเวลา
เราจะให้สนุกสนานกันทั้งหมด5เพลงนะครับแล้วก็จะเริ่มพิธีปิดนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดทั้งสองฝั่งไหนว่างนะครับก็เคลียร์ขยะด้วยนะครับเอายิงเข้าไปแล้ว โอ้โห ตู้ นี่เบอร์8นะครับ
2 ประตู ต่อ2นะคะ
2-2นะครับ อย่าลืมซื้อด้วยนะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ
เอาครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ กับผมในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรม ต้องขอขอบคุณท่านไปอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน กีฬา จากผลที่ได้รับ จะได้เห็นว่า บุคลากร ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ทั้ง 3 องค์กร ได้แก่สหวิเขตพลนคร สหวิเขตโกสัยนคร และบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเป็นอย่างดี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอ ให้ท่านประธานได้มอบรางวัลแก่ผู้ชนะในการแข่งขันในวันนี้ และกล่าวให้โอวาท และปิดการแข่งขันเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
จะได้ประกาศผลการแข่งขัน กีฬาสีสานสัมพันธ์งานวันครูของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เรียนเชิญค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ2คะแนนรวม การแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์งานวันครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ได้แก่ทีมสี ส้มครับ สีส้มครับได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับ รับถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จากท่านประธานในพิธีครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักกีฬาสีส้มครับ ครับต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์งานวันครู ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ได้แก่สี ได้แก่สีเขียวครับ ใส่นครนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 8 โรงเรียนนะครับ ก็คือโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ โรงเรียนร้องกวางนุสรณ์โรงเรียน2พิทยาคม โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม โรงเรียนปินโอภาสวิทยา โรงเรียนเมืองแพร่ โรงเรียนห้วยม้าพิทยาคม และโรงเรียนเวียงเทพวิทยาครับ ขอเสียงปรบมือกับทีมนักกีฬาสีเขียว และรางวัลชนะเลิศ กีฬาสานสัมพันธ์วันครู ได้แก่สีแดงครับสหวิทยาเขตพลนครนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ โรงเรียนลองวิทยา โรงเรียนสูงแม่งชนุปถัมภ์โรงเรียนวังชิ้นวิทยา โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์โรงเรียนสรอยเสรีวิทยา โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม และโรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงสหวิทยาเขตพลนคร
การครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ ทุกท่านคิดว่า ได้มีส่วนร่วมและคงจะประทับใจทุก กิจกรรม ในการที่พวกเราได้ร่วมกิจกรรม วันนี้ถือว่าเป็นวันครู เป็นวันที่พวกเราภาคภูมิใจอย่างที่ผมได้นำเรียนตั้งแต่เมื่อเช้า และในช่วงบ่าย เป็นวันที่แสดงออกถึง ความรักความสมัครสมานสามัคคี และ รู้ที่จะ ทำงานร่วมกัน หมายความว่า ท่านจะมีมิติไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นสหก็ตามไม่เป็นสมาคมก็ตาม โรงเรียนก็ตามหรือเขตพื้นที่ก็ตาม เราจะเป็นหนึ่งเดียว ในการที่จะทำงานร่วมกันและก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่พวกเราประทับใจ และฝาก ความสัมพันธ์อันดีเหล่านี้ อยู่ในความทรงจำท่านถ้าไปเจอไปพบในสิ่งที่คิดว่า ไม่พึงประสงค์ขอให้พวกเราช่วยกันก้าวข้ามปัญหานั้นไปด้วยกันขอขอบคุณทุกฝ่ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันทีมงานของบนสำนักงานเขตทีมงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกโรงเรียนพี่น้องเพื่อนครูและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าของสถานที่ ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ไม่กล่าวถึงไม่ได้นะครับ เทศมนตรี ตำบลทุ่งโฮง ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ สถานที่ จัดการแข่งขันได้อย่าง สะดวกสบายและ ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกอย่างเพราะฉะนั้นขอฝากสุดท้ายก็ขอให้กลับแบบสภาพเดิม เพราะฉะนั้นขอฝากให้ทางท่านประธานสหวิทยาเขตท่านสมาคม และก็พี่เพื่อนน้องบนสำนักงานเขต ช่วยกันตรวจสอบดูแลสถานที่แห่งนี้ ให้เหมือนกับ ตอนที่เราเข้ามา วันนี้เนี่ยพวกเราถือว่าเป็น มือชั้นครู เพราะฉะนั้นเราพร้อม ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกมิติ เพราะฉะนั้นขอฝากว่าวันนี้เราได้สร้างในสิ่งที่ดี และเป็นต้นแบบในทุกๆเรื่องแล้ว ก็ขอให้ท่านได้สืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไป และสุดท้ายนี้ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนา ด้วยความปลอดภัยครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์งานวันครู สังกัดสพม.แพร่ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ใช่โยใช่โยใช่ ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับจับมือกันประสาน สมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะสึกสมมาด้วยสามัคคี จิตใจ พระสงฆ์มีรวมใจภักดีพอพระจรสยามพร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นถึงช่วยบ่นายบ่วายอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์
จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่แน่นก็จะเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง
ร้องปลา เด็กพอใจ
สามัคคี